การที่เรามีสติะระลึกอยู่ในกายให้เห็นกายนี้ไม่ใช่ของวิเศษอนะไรหรอกมีแต่ภาระมีแต่ทุก์ภาระนั้นก็คือทุกนั่นแหละภาระเวปัญจคันธาคันทั้งห้ามีเป็นภาระบุคคลแบกภาระไว้ก็ไม่พ้นจากทุกทั้งปวงพระยาเจ้าคือพระอรหันต์วางภาระลงแล้วคือไม่ยึดถือในขันห้านะ แล้วก็วางภาะระลงไปแล้วเลาไม่หยิบฉวยมันขึ้นมาหยิบท่านถึงจะพ้นจากทุกเนะตรงเนี้ยที่สอนว่าไม่ยึดมั่นถือมัน่นนะไม่ยึดมั่นถือมั่นได้เพราะเห็นทุกนะเห็นใจรักอย่างร่างกายเรานั้นเรารู้สึกไปเรื่อยอย่าใจลอยอย่าฟุ้งซ่านอย่าเพลิดเพลินอย่าหลงโลกมีสติรู้สึกอยู่ในกายเนืองๆนั่นรู้มันทุกข์อ่ะ ทำไมต้องที่หนอนทำหากินาหาข้าวมาให้ร่างกายนะเลี้ยงดูอย่างดีนะประคอบประมอย่างดีสุดท้ายก็ทรยศเรานะร่างกายเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเราอยู่ด้วยกันได้แต่เกิดนะเราดูแลอย่างดีที่สดนะุดสุดท้ายทรยศปนะ่วยตายตาย,ตายทิ้งเราไป ถ้าเรามีสติเรียนรู้ความจริงในร่างกายนะดูให้เห็นไตรลักษณ์ของกายจะว่าดูเรื่องทุกเนี่ยเห็นชัดง่ายเห็นได้ง่ายพราะเราเห็นความจริงล้วร่างกายไม่มีอย่างอื่นนะร่างกายมีแต่ทุกข์จิตมันก็วางเรื่องอะไรมันจะไปหยิบก้อนทุกข์เอาไว้แต่เดิมเราเคยรักเคยหวงแหนร,ร่างกายนี้มาก แต่พอเราภาวนามีสติรู้สึกกายเรื่อยๆกายนี้มีแต่ภาระกายนี้มีแต่ทุกข์มีแต่ของบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้มีแต่ของที่ชำรุดสุดโทมไปเรื่อยๆจิตมันก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือมันก็วางมันวางนะมันวางวางได้จริงๆน